ครับมาดูการทำงานของนะครับพระอาจารย์อุทัยนะครับ วันนี้ท่านจะมีคติธรรมหรืออะไรดีๆแนะนำบ้างครับ นะครับ ขยันนะครับ
แสงบอกว่าการสร้างพระเนี่ย สร้างมันเกิดจากที่ใจ ท่านจะเอาใจสร้าง โยมเหมือนคน คนเหมือนทุกๆคนนั่นแหละ การสร้างพระต้องเอาใจสร้าง อยากบวชก็ได้เป็นพระแล้ว คิดอยากบวช ก็ได้บวชแล้ว เพราะใจมันได้บวช ไม่ใช่ว่าเอาพระอิฐพระปูน เอาอิฐเอาปูนมาทำมันไม่มีประโยชน์ แล้วพูดไม่ได้ เดินไปสอนหลักธรรมใครก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าให้สอนคนมาเป็นพระสงฆ์ เอาคนมาเป็นพระสงฆ์ อย่างนั้นดีกว่า
อืม นี่นะครับคือ <coughs> หลักธรรมนะครับ หลักธรรมทำงานไปด้วยให้คติธรรมหลักธรรมไปด้วยนะครับ
แล้วก็พระอาจารย์อุทัยเนี่ยได้สร้างพระมาบวชในพระพุทธศาสนานับร้อยร้อยรูปแล้ว ท่านเป็นผู้มีบารมีสูงก็นำ นำคนที่ว่าอย่าบวชมาบวชในพระพุทธศาสนา
แต่ก่อนหลวงปู่แสงนะเป็นคนบวชให้ท่าน ท่านก็เลยทำตามเพื่อจะบวชโยมมาเป็นภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาสืบไป